สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับ ตามคำเรียกร้องครับพี่น้อง วันนี้เดินทางมา อำเภอพิมายจังหวัดโคราชนครราชสีมานะครับเนาะ มาตามหาพ่อเฒ่าครับหลายคนถามหาเราคักเล่าแน่ตอนนี้ก็ เหลืออีกประมาณสัก20กว่ากิโลก็สิฮอดบ้าน ของพี่สารหนุ่มโคราชแล้วนะครับเนาะ กลับมาเยี่ยม ยามถามข่าวเราจังหน่อยพี่น้องหลายคนถามหาไปหาหนุ่มโคราชแน่กินฮอดเรากินฮอดคำเขาใหญ่เรา รอเบิ่งนะครับเนาะ จักหน่อยครับพี่น้อง รอติดตามเส้นทางไปเรื่อยๆครับ มาถึงแล้วครับพี่น้อง เตรียมตัวพบกับ พระเอกมาดใหญ่ใจสปอร์ต หนุ่มโคราชของเราได้แล้วพี่น้องบาทนี้ โอ้มายืนต้อนรับลูกเขยคักเถอะ นี่คือจอยลงครับ
โอ
สวัสดีคร้ับ
สวัสดีสวัสดี
โอ้ กระจายลง
กินข้าวกันนั่งกินข้าวเจียกกับปลาคนเดียวเลย
เหรอจับแล้วเราปลา
อันเด้อน้องนั่นแหละ
โอ้ยพลาดแล้วสนะ
ลงว่า ลง
จะนอนอยู่นี่บ่
โอ้ บ่
ฮะ
ได้นอน
ผู้ใดนอนอยู่นี่ครับ
ก็หน้าน้องชายแม่
อันนี้บ้านหน้า
อืม
กับเจ้ายี่ของเรื่อง
บ้านอยู่ข้างในนู่นในหมู่บ้าน อันนี้มันจะมีอันนี้บ้านทุ่งแกมีบ้านในอยู่แกจะเอาล้อลงมาทำไม
เดี๋ยว เอาเดี๋ยว
มันยังบ่ฮอดบ้าน
เดี๋ยว
เออ
เอาไปเบิ้ง
เอาไว้ก่อน
พักกวาดจานผิดกินเลย
เออดีเอานั่นเอาไปให้คนเฒ่า
เอาเข้าบ้านบ่
อืม
บ้านเกิดอะไรโอ้ย บ้านยี่นี่นะ แจ้งไว้นี่บ่
หืม
แจ้งไว้นี่บ่
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวแบ่งให้ เดี๋ยวค่อยแบ่ง ทำถ่ายทำพิธีต้อนรับใช่ไหม
เอารับจังไหน
นั่งได้อยู่บ่
ว่า
เก้าอี้ไฟใหม่ข้างนึง ไม่
ถึงนำเลยบัดนี้ไอ้เจ้าเมย์ก่อนเนี้ยพากี่เขาเลยไหมว่าจะจอดรถได้ไหม
หมดรวดแล้ว
คือรอขึ้นนะ
ไม่ใส่เสื้อต้อนรับ
บู๊ใส่เสื้อ
ใส่เสื้อ FC
ช่องว่างไว้ จับปลาผมจะแล้วเจ้นี่ดิปลาจับมาแต่ตา โอ้ผ่านแล้วมาว่ะท่าน
เดี๋ยวมีบิ๊กไว้อยู่บ้านเอาไปไว้บ้าน
นะ แล้วให้จับบ่
นะ
แล้วให้จับบ่อีสา
เอามา
บ่
ครับมา ลุงมาคอยถ่ายให้
บู๊ย
นี่เอาน้องเนี่ยพ่อเนี่ย มันมีปลาดุกอยู่3-4ตัวน่ะก็ปลาช่อนอยู่ตัวต่ำๆเนี่ยแหละตัวหนึ่ง
นะเอาบ่ได้บ่ ต้องวิทย์น้ำออกอีกมั้งมันน้ำลายเขายัง
เอาไปนั่นเด็
ข้าวเหนียวไหมห่อมาแต่น้องบัวมันได้ชิมมึงรู้ข้าวเหนียวน้องบัวแซ่บบ่
โอ้
เจ้าปลาแดกน่ะเห็นบ่น่ะ
เอาน้ำบ่ รัก เราก็นำโค้กหน่อยมาให้พี่เด้อ สัก2 ขวด
เอาได้กินของเลยเว้ยแน่นอนนะ
เนี่ยเอาอะไรนี่ทำเองก็มาทำเนี่ยซื้อมาฝาก
แท็กซี่ฝากมาให้ดีก็ได้มาหอดเจ้าอยู่
โอ้โห น่าภูมิใจมาก FC ฝากมาให้ได้มาถึง
ต้มปลาสดๆบ่เนี่ย
ต้มปลาครับ
ผู้ใดจับเลยถ่ายวิดีโอช่วงจับไปวะ
โอ้ย บอ
ผ่านแล้ว
ตายแล้ว พลาดเลย
นะ
สวัสดีครับ ครับ มากินข้าวกินข้าว
มา เหนียวน้องบัวนะชิมกันเหนียวน้องบัวนะ
โอ้
ปล่อยว่ามาถึงทางมันโอ้ทางคือกัน
ว่าทำไมจึงไปถือ
รีบเขารีบของเนี่ย
ตามพิกัดมานั่นเดะเลย
ว่าออกเดี๋ยวเนี่ยออกเส้นก็
จี ออกเจ้าออกเส้นตรงนี่เขาพี่ไม้
อืม
เขาพี่ไม้ออกตลาดแค่วันนี้ แล้วเขาถนนมิตรภาพเขาโคราชที่นี่
เออ
อันนี้เจ้ามันมาทางลัดเพราะว่า
จีพียังบอกเขาจะพูดอย่างเรื่อง
ไปนู่นอีกก็นั่นแหละหมู่บ้านแรกเห็น
โอ้ข้างงานเนอะ
หมู่บ้าน นี่นั่งใช่
เอาตรงไหน
นี่เลยนั่งกินอยู่นี่เลยมานี่เลย อยู่ไป ปลาเหมือนกัน แล้วปลาใหญ่ตัน
เป็นไม่สูง ไม่สูง
สูบก็แบบไม่สูบ นั่นแหละมีน้ำมีปลา หนึ่งสอง สาม วันก่อนไปเกิดจับอีนู้นบ่อย่าง
นะ
หมอติดว่าไทยแกเบิ่งวะ มีแต่หมอ
ปลาเค็งปลาเค็งนะ
ปลาเค็ง ได้ปลาแดก สองไห สองไหใหญ่
พี่น้ำตั้งไว้
ครับ บ่าวหนองบัว
นะ
บ่าวหนองบัวอิสราเอล
นี่นะโอ้ยไก่ไก่ดีได้มากินต้มปลากัน
กินน้ำ
เนี่ยทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ย
นี่
จ้ะอิสราเอล
โอ้ที่อยู่แบกกล้วยนะ
แบกกล้วย
คือลูก มาหากัน แล้วละสารไม่มีนะ
อะไร
อ้าว
เดี๋ยวนะ
อย่านั่งใส่ก่อนนิดหน่อยว่าหมูเพียนมาเนาะเว้ย
ใช่เดี๋ยวก็เจอฉันเอาแล้วนี่เลย อยู่กินเขาเลย
เอานั่นกันไม่อยากแล้วกันนะ
โอ้ยมาให้กินนั่นนั่นได้โอ้ตายตายตาย
เห็นหมูเพียนมาเนี่ยก็จะมี
ก็ต้องรอตอนเย็น
นี่
ฉันเอาตัวใหญ่ไปแล้ว
กอง
ไม่ใช่
ขยับ
เดี๋ยวเขาทีวีเขาเดี๋ยวจะไปเปิดให้ดูทีหลัง
โอ้ไทยกองนะโอ้มีบอกเนาะ
เอาเจ้าของกล่องยูทูบเบอร์เนี่ย
โอ้ยลบไปเด้อกันนะโอ้ยังดีเนาะ แฮ
เจ้าของกล่อง
โอ้ยจะมา
ให้หลอกเพลงเอาต้องธรรมศาสตร์อย่างนี้เลยไอ้ว่าแต่งชุดในไทยอย่างเงี้ยลูก
ไม่มีแท่งไม่มีแท่งปลาไหลมีปลาไหล
โอ้ยคือโคนจนเชียงอิ๋ว
ว้าที่คนมาเลยปลาไหล
ลิ้นลิ้นไปลิ้น
เอาไหนเป็นอะไร
โอ้เนี่ยดินรวมแล้วกู
โอ้แดดหล่นแล้วโอ้
เดินไปหาหนูเร็ว
บ่ายโมงนี้แดดขักเข้าไป
ใช่ห้างว่า
เอา
ห่วยยังไกลวะ
ต้มปลา
เอานี่ลูก
เปิดเถอะ
เอาตักเขานี่นี่ตักปลาเนี่ย
อันนี้ตับฝาอันนี้เด้อไม่มีใครกินได้นี่
โอ้ยโนฟุกอย่างดีนี่ก็เลือกไอ้นู่น
ตัวนี้
ของเก็ตสีนี่
เนี่ยของเจ็ดสี
ที่ดีเออคุณ
แล้วที่เดี๋ยวจะมาเปิดให้ดูหรอก
โอ้ถ่ายตอนยิงเขาเลยนะ
มีใกล้มือเต่าเนี่ยครับ
เออจับมาเช้านี่แหละ
จับกี่นี่
บุกอยู่คนเดียวนี่
โอ้ขักโนไข่
โอ้ยตายแล้วโอ้ยอิ่มเลยแหละ
ใส่น้ำใส่ถาดีไอ้แม่
ให้
อย่าง
อ๋อ
ก็สูบป้าวะ
นี้แล้ว
เอ้า
เคยกับวันแกไม่ได้สดน้ำเนาะ
สดแม่นต้องสดได้หลายอย่างเงี้ย เอางี้เรียมเลยกินนานละ
นั่นเด้
สดมันกิน โอ้ยคัดแข็งคัดขาใหญ่เลย ตาหมื่นตา
ปิดจนน้ำแห้งหมดเลยค่อยกินตอน
เอา
โอ้ยฟ้ามือตรงสูบได้จับได้แต่นี่ไปจับอย่างเดียวน้ำซึม
อืม
ใหญ่ดอก สูบได้จับเดือยสูบจับเดือยติดสูบไปงั้นเลยจับ
เอาทีด้วยนี่อันนี้ฟ้าแต่คุณตุ่มมันนี่
บอน้องบออยากลงเนี่ยเอาตั้งว่าสูบไหมสูบ
ที่ลงนี่สั่งซุปด้วยนะ
เอาตัวสูบลงกับสูบขึ้นมาอีกรอบหนึ่งไปงมปลาดุกก่อน หัวกะโหลกกัน
เดี๋ยวก็เอาของไปตั้งไว้เนี่ย
อยากอะไรวะ
ไม่ช่วยป่ะ
อยากได้ธรรมชาติ
เนาะทำมา
เออดีฮะ
นะ ว่ายกับเลือดพ่อได้ปิ่งแล้ว ปลาดุกคนหรือกินปลานั่น ดีกว่ามดนี่
จำมืดเต็มนี่อยู่นี่
คนยังไงวะ
คนอย่างคุณไม่ลงแล้วรถแต่แก๊กลงจะไปหลอดนะ
วาย
ตาช่วยหน่อย
เวลาจกปลาละจกเป็น สุดดิน
จมูกจุ่ม
ก็ทีแรกก็เดินอยู่บนนั้นดีๆเออแข็งเว้ยแต่คูนึงลุก
โอ้เลยไปนอนอยู่ละกันแต่นู่นนี่ที่นอกนี่
ครับ
ครับ
นี่แหละผักแบบกันกินด้วยกันเนี่ยแหละ
เอาไปเลยนายผสมดา
ครับว่าเป็นยังครับกินเอาแล้วกินบ่ได้ครับ
เนี่ย เริ่มเย็นก็นอนเนาะ
ครับ
จะพานไปมันอย่างนี้ยังไงละเลยเนาะ
พากันไปเลยท่านก็อยู่เกินหน่อย
เนี่ย
มันจะรับหนูน้องจะไปเลย
บ่ไปแล้ว
เออเนี่ยก็เสียเงินล้านด้วยกันเนาะจะไปทำไม เสียสวนอ่อยแล้วเนี่ย
มึงตั้งลำแกงไปวะสาร
อืม
เอาหนังมันนะ
เอาเลยจุดเด่นนี้นะ
อ๋อแล้วมันบอกอย่างมันกินแล้ว
พอแล้วครับพอแล้วครับ
มันอยากสดน้ำมันน้ำไม่กับพริกมันสด
เอาอยู่เนาะเนาะระวังตาเราอยู่นี่อะไร
เอาหนึ่งปลาหมดเมื่อวานนี่วัน
ปลาช่อนกินไม่ค่อยดี
ปลาช่อนทอด
หมอพอไหนอยู่ ไหนกี่เรากินเอาลูก
นี่แหละคือรักทำไมฉันใส่น้ำไป
<laughs> พัฒนา
สดแต่น้ำ
แยกมาต่างจับแมงดาตรงนั้นเนี่ย ที่เห็นเสาน่ะ
ตรงไหนเนาะ
ตรงทางอ่ะนะทางโค้งไปบ่อใหญ่น่ะ
จ้า ทางโค้ง
ผมโยคะหนู
ลงดีไหม
อ้าว
ปีนี้คืออยู่
เนี่ย
จ้ะ
ตรงอยู่ดีของมันกินแต่มันไม่ใช่การจับตรงนี้
มา
ปีนี้คือ
โอ้ยกว่าเดือนที่ตกมันก็จับมันก็จะลงเสียทีหาตัวแล้วหรอวะ มันหมดยามมันล่ะ
ได้ ยามมันลงดี
จะไปเอาผมมีหายอยู่เด้ผม หนึ่งแค่พิษไปอยู่
เหลือหลายไหม
หลายอยู่
ขายตัวละบาทเนี่ย
จักต้องทำ เจ๋เขา
เอาไหมล่ะ
ต้องทำเจ๋เขาเดี๋ยว
ขัดตัวผู้ตัวเมียล่ะ
นี่ ครั้งมึงด่าไปนี่
มาแล้ว
ขัดแล้ว
มา
ก็นึกว่าเนาะ
ไว้
หนึ่งแล้วก็ใส่พิษไป
แม่งมาถูกเราโทษนี่
โอ้ยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันทันสมัยกันอยากให้ปักหมุดให้แล้วก็วิ่งตามเห็นมาเลย
โอ้นี่
อืม
มา ผมไม่เหลียวมาหาเลยรถน้ำเดียว
อืม มา
<laughs> นี่เหรอ
มาจากหนองบัว
นุ่งบัวอีกบ้านนี่มีวะหมอมีเหรอ